ชัยชาญเพชรปตอซ้ายโคเซียนครับวันนี้มาเจอกับซ้ายพนมเปญครับสมพิเศษจากกัมพูชาชัยชาญเพชรปตอ
แม่ถ้าเป็นหมูย่าง จังหวะดึงนิดเดียวนะครับนี่ครับไม่ต้องตกใจครับต่อยมวยนี่ ดึงนิดเดียวหลบนิดเดียวบางป๊อกนี่ครับรัตนชัยนะครับส่งเข้าประกวดเอาครับ
อ้าวโอ้ยมีตำหนิหรือเปล่าครับที่ขาครับ
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับแม่ต้องเสริมใยเหล็กมาให้ดีครับเจอกับชัยชาญ
แม่ขาขวาดูเหมือนว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าครับสมพิเศษ
สิ
นี่ครับโอ้โหค่อยๆเคาะค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆครับ
แล้วแกบวกเลยนะครับไม่ด้วยเอาใจสู้อยู่แล้วครับนักมวยกัมพูชา ประเภทสายลุยสายแรกนะครับโอ้ย
แข้งที่ทางด้านของชัยชาญถนัดซะด้วยครับ
เตะเข้าข้อนะครับคุณมารุตเตะบานพับนะครับ ถ้าเป็นประตูก็ประมาณบานพับนะครับจุดอ่อนพอดีนะครับ รวมเอ็นรวมข้อนะครับตรงนั้นนะครับนั่นนะครับโอ้ยขยกขยเยกแล้ว อยากซึมไหมเอาโดนเคาะอีกโอ้ยแตกแล้วหรือเปล่าครับ
โอ้ย ใครแตกครับใครแตกครับ
เลือดมาแล้วครับของใครครับ
น่าจะเป็นของชัยชาญแล้วครับ
ใครแตกอ้าวปัดโท โอ้โห น่ากลัวเลยครับโอ้โหฉลองคริสต์มาสอยากมองจริงๆครับ
โอ้โหโดนศอกแล้วครับทางด้านของชัยชาญครับ
โอ้ โห ดูสิครับมันเป็นไปได้หมดครับ นี่คือคุณภาพของ Muay Thai Super Champ ทางช่อง8ครับ แม่ไฟสุดท้ายปี65ด้วยเอาใส่แล้วต้องรีบเช็คบิลแล้วต้องรีบเช็คบิลแล้วครับ ชัยชาญเพชรพตอหรือว่าพยัคฆ์คำพันธ์ลูกศิษย์หมาพยัคฆ์ครับ ลูกศิษย์ของ แต่ตอนนี้หางคิว แหวกไปแล้วเอาเปิดเกมแล้วครับฮุกขวาครับ แม่สมพิเศษแกก็ฉลาดครับฮุกขวาอย่างเดียวครับพยายามจะเปิดบาดแผลให้กว้างขึ้น แต่ว่าทรงมวยอาการมวยยังดีอยู่นะครับทางด้านของชัยชาญหรือว่าน้องพี
แหม่มาฟัน โอ้โห โถมเข้าทั้งตัวแล้วครับศอกของสมพิเศษ
แม่น่าจะเป็นคู่เดือดส่งท้ายแล้วครับ หลดเยือหลดหยดเลือดมาแล้วนะครับ เขาพยายามจะสับขาเอาให้ยางแตกให้ได้ครับแตกไม่แตก แต่ว่าคนเตะนั้นแหกไปแล้วครับใครเป็นโรคเมาเลือดก็เอามือปิดหน้าไปก่อนครับ ฟังเสียงผู้บรรยายหลับตาเอาไม่ผิดหวังครับ
แม่แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าทางด้านสมพิเศษน่าจะมีแรงฮึดแรงขึ้นครับ โอ
เจ็บจน้ชาแล้วครับตรงคางขวางบาดแผลดีครับชัยชาญเอาเตะต้นขาไม่โอ้ย
ย
เชลไม่ชวนก็ต้องดู จะไปแหล่ไม่ไปแหล่ครับสมพิเศษ เตะเข้าไปเอาโดนบาดเดียวน้องพีโดนอีกแล้วชัยชาญโดนหักศอกขึ้นโอ้ศอกแกคมมากครับ
เอ้า
แม่มีโอกาสคว้ารางวัลดุเดือดครับแบบนี้เตะขาไปเตะขาเข้าไปเตะขาเข้าไปหมุนตัวไปแล้ว เลือดจะบรรยายกระเด็นเข้าปากผู้บรรยายอยู่แล้วครับ
เอาละครับตอนนี้โอ้โหอัปเปอร์คัตซ้ายครับเข้าเต็มๆหน้าแต่ว่าขานี่ครับแม่เหมือนจะ
โอ้โหเอาครับ ต่างคนต่างช้ำครับ ช้ำที่ไม่ได้เชิญ ไม่ได้ช้ำรักครับช้ำเพราะพิสงมวยไทย เอามาดิเอาเจตนานะครับ แม่เอาคางถูบาดแผลแล้วครับ น้องพีด้วยชัยชาญก็ไม่สนครับสับล่างเอา สับล่างอยู่ไหมโอ้โห ปอนครับ ตอนนี้ติดยศไปแล้วเอาใส่ไพ่ สู้อยู่แล้วครับเด็กคนนี้ อ้าว อาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์บอกให้พี่หมอดูก่อน ไหวไหม ยืนนิ่งๆครับยืนนิ่งๆครับเป่าครับ
โอ้โหศอกมาแล้วครับ
โอ้ นี่ครับเตะซ้ายแต่ดอกนี่เข้าเนื้อๆนะครับ โอ้ขยับหลอกเตะซ้าย
ไปนะครับ
Red Corner Thailand ชัยชาญเพชรปตอ